เอาละครับ เรามาทำโจทย์ต่อไปนะครับ จงเปลี่ยนตัวเลขฐานสองเป็นฐานสิบ โอเคครับ สมมุติว่าผมจะให้ string binary ฮะ คือเป็นผมจะสมมุติตัวเลขฐานสองขึ้นมาครับ เช่น หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ อะไรก็ได้นะครับ จากนั้นเนี่ย วิธีก็คือ ที่ตำแหน่งหลังสุด เนี่ย คือ เป็นเลขศูนย์ใช่ไหมครับ ถ้าตามวิธีการแปลงให้กลายเป็นเลขฐานสิบเนี่ย เราจะเอา เลขศูนย์เนี่ยตัวหลังสุดเนี่ย คูณด้วย สองยกกำลังศูนย์ ก็คือหนึ่ง แล้วก็ พอเลขหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวผมทำให้ดูอย่างนี้ดีกว่า นี่นะครับ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ นะครับ ทีนี้ ผมจะกระจายตัวเลขออกไปนะ อันเนี้ยเดี๋ยวกระจายเยอะๆเลย อ่ะ วิธีการคำนวณตัวเลข ฐานสองให้กลายเป็นฐานสิบเนี่ยคือ เลขศูนย์อันเนี้ย เราจะเอา สองยกกำลังศูนย์ คูณด้วย คูณด้วยเลขศูนย์ จากนั้นเราจะบวกด้วย สองยกกำลังหนึ่ง คูณด้วยเลขหนึ่ง จากนั้นเราจะตรงนี้เป็นสองยกกำลังสอง คูณด้วยเลขหนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นสองยกกำลังสาม คูณด้วยเลขศูนย์ ตรงนี้จะเป็น สองยกกำลังสี่ คูณด้วย เลขหนึ่ง ตรงนี้จะเป็นสองยกกำลังห้า คูณด้วยเลขหนึ่ง ตรงนี้จะเป็นสองยกกำลังหก ยกกำลังหก คูณด้วยเลขนี้เลขศูนย์ และตรงนี้ก็คือสองยกกำลังเจ็ด คูณด้วยเลขหนึ่ง จากนั้นก็เอา ค่าที่ได้เนี่ยมาบวกกัน ครับ มาบวกกัน เราก็จะได้ผลลัพธ์ของเลขฐาน สิบ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรา นี่นะครับ ผมจะตรงนี้ สอง ยกกำลัง เจ็ด คูณด้วย หนึ่ง สอง ยกกำลัง เจ็ด คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะฮะ ก็เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คูณ หนึ่ง ก็ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บวกด้วย สอง ยกกำลัง หก สอง ยกกำลัง หก ได้หกสิบสี่ คูณ ศูนย์ ก็ได้ ศูนย์ นะครับ จากนั้น สอง ยกกำลัง ห้า ได้ สามสิบสอง สามสิบสอง คูณ หนึ่ง ได้ สามสิบสอง จากนั้น สอง ยกกำลัง สี่ อ่า สอง ยกกำลัง สี่ ได้เท่าไหร่ สี่ สี่ สิบหก ได้ สิบหก นะครับ คูณ หนึ่ง ก็ได้ สิบหก สอง ยกกำลัง สาม ได้ แปด คูณ ศูนย์ ก็ได้ ศูนย์ สอง ยกกำลัง สอง ได้ สี่ สี่ คูณ หนึ่ง ก็ได้ สี่ ครับ สอง ยกกำลัง หนึ่ง ได้ สอง สอง คูณ หนึ่ง ได้ สอง ตรงนี้ต้องบวกกันนะครับ แล้วก็ สอง ยกกำลัง ศูนย์ ได้ หนึ่ง คูณ ศูนย์ ได้ ศูนย์ นะครับ เพราะฉะนั้นผลบวกของบรรทัดนี้ครับ จะคือเลขฐาน สิบ ที่เราต้องการครับผม อ่ะ เรามาเขียนโค้ดกันครับ เอ่อ ผมจะให้อันดับแรกนี่เราต้องรู้ความยาวของสตริงก่อนนะครับ ความยาวของสตริงคืออะไรครับ เอ่อ ลืมฮะ เอ่อ ผมต้องถาม Gemini นะ พี เอช พี string length นะครับ อ๋อ ใช้ฟังก์ชัน string length ครับ โอเค string length เนี่ยเท่ากับ string length ด้วย string binary นะครับ โอเค ทีนี้ผมจะวนลูปตำแหน่งของ string นะครับ เอ่อ ผมจะวิ่งให้มันวิ่งถอยหลังนะ โอเค ผมก็ for ให้ i เนี่ยเท่ากับ string len ลบหนึ่ง ถ้า i ยังน้อยกว่าเท่ากับ ศูนย์ อยู่ก็ให้ i ลบลบไปนะครับ นี่ ก็คืออะไร ตอนนี้เราจะวนลูปเนี่ยจากตำแหน่งสุดท้ายมาที่ตำแหน่ง ศูนย์ ครับ ทีนี้ เอ่อเราจะคำนวณนะอ๋อเราต้องมีตัวแปรที่เรียกว่า total ก่อนนะฮะ total เท่ากับศูนย์โอเค ทีนี้ผมจะให้สูตรคำนวณนะฮะ ก็คือ total เนี่ยบวกเท่ากับเอ่อ i i เริ่มต้นคือเอ่อไม่ใช่ฮะ คือเอ่อ string binary ที่ตำแหน่ง i คืออะไรครับ คือศูนย์ตำแหน่ง i คือ ถ้าถ้าเป็นตำแหน่งนี้คืออะไรครับ อันนี้เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตำแหน่งที่ เจ็ด i เป็นตำแหน่งที่ เจ็ด นะครับ เอ่อ โอเค ทีนี้เราต้องการเลข สอง ยกกำลังศูนย์ใช่ไหมครับ เป็นตำแหน่งที่ เจ็ด เพราะฉะนั้น เราจะต้องหาตัวคูณก่อนนะครับ ตอนนี้ i เริ่มต้นเป็นตำแหน่งที่ เจ็ด ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตัวยกกำลังข้างหลังเนี่ย มันก็ต้องเป็นอะไร ผมจะใช้ตัวแปรว่า expo นะครับ แล้วก็เอาสองเอ่อแล้วก็ i ตอนนี้ i เป็น เจ็ด ใช่ไหม แต่ว่าค่าที่เราต้องการเนี่ยคือ ศูนย์ เราก็เอา i ลบเจ็ด เราก็จะได้ ศูนย์นะฮะ อืมโอเค ทีนี้เราก็จะ string binary นี่ใช่ไหมครับอ๋อเราต้องแปลง string binary เนี่ย เป็นตัวอักษรซะก่อนนะครับ เอ๊ะ มันแปลงได้เลยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวผมเช็คก่อน P H P convert character to integer นะครับ เอ่อ ใช้คำสั่ง ord นะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ord นี่มันแปลงเป็น ASCII นะครับ เอ่อ เราต้อง int value convert string or number to integer โอเค เราใช้ฟังก์ชัน intval นะฮะ intval ตอนนี้เราได้อันนี้แล้วเราต้องการจะเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็น string เอ่อเปลี่ยนจาก character หรือตัว string ที่มีความยาวตัวเดียวเนี่ย ให้กลายเป็นตัวเลขครับ จากนั้นเนี่ย เราก็จะเอาตัวเลขอันเนี้ยคูณด้วยอะไร คูณด้วย ตรงนี้ต้องเป็นเจ็ดลบ i สิ อืม โอเค เดี๋ยวเราลองนับดูนะ ตำแหน่งที่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะ โอเค จากนั้นเราจะคูณด้วย expo ของเราก็คือ สอง ยกกำลัง expo อ่ะ นี่เป็นอย่างนี้ครับ ทีนี้เราจะมาดูว่า total เนี่ยเป็นเท่าไหร่นะฮะ เราก็ print ดูว่า total เนี่ยถูกหรือเปล่านะครับ โอเค ลองรันดูครับ ได้ศูนย์เหรอฮะ เอ๊ะ ทำไมถึงได้ศูนย์นะครับ อืม ลอง debug ดูก่อนนะ คือ expo print ดูก่อนซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ expo เราถูกหรือเปล่า อ๋อ expo ไม่มีค่าเลยเหรอครับ เดี๋ยวนะ ถ้า expo ไม่มีค่าแล้วทำไม i เราเป็นอะไรหรือเปล่า เกิดอะไรขึ้นนะครับ print i ก็ไม่ออกเหรอ เกิดอะไรขึ้น i เป็นอะไร string len string binary ผมเดี๋ยวนะ ผมจะย้าย string binary มานี่ก่อนนะครับ อืมโอเค เกิดอะไรขึ้นนะครับ เราจะมาดูว่า string len เราผิดพลาดหรือเปล่านะฮะ อืม อ่า นี่คือวิธีการ debug นะครับ ค่อยๆหาจุดผิดไปเรื่อยๆ เอ๊ะ ปริ้นไม่ได้เลย อ๋อ ผมใส่ตรงนี้ผิด คือ i ต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์ครับ ไม่ใช่น้อยกว่าเท่ากับศูนย์นะครับ อ่ะ เอาใหม่สิ ค่าน่าจะออกมาแล้วนะครับ โอเค รันดู ได้ สามสิบ สามสิบ เหรอ ถูกป่ะไม่รู้ ลองดูอัน อันนี้ต้อง เอ่อ เดี๋ยวผมเอาง่ายๆก่อนนะ เอาเป็นตัวเลขเส้น อันนี้คือต้องได้สามนะครับ ได้สิบหก อืม แสดงว่ายังไม่ถูกนะ บางอย่างมันผิดพลาดนะครับ เดี๋ยวผมจะเช็คว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ total เป็นศูนย์ print ตัวนี้ผมจะดูนะว่ามีอะไรผิดพลาดนะครับ ผมจะ print i ดูก่อนนะ โอเค เดี๋ยวต้องใส่ช่องว่างหน่อย โอเค แล้วลองรันดูใหม่ i ได้ ศูนย์ สอง หนึ่ง เอ่อ i มันจะเป็น ศูนย์ สอง หนึ่ง เหรอ ใช่ มี มีสาม มีสามตำแหน่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง เอ้ย สอง หนึ่ง ศูนย์ พูดผิด ตรงนี้ ศูนย์ หนึ่ง สอง โอเค i ถูกต้องนะ แล้วอะไรที่ผิดพลาด ลองดู expo สิ ผิดพลาดยังไงนะครับ expo expo ได้ ห้า หก เจ็ด อ๋อ ผิด ผิดครับ expo ต้องเป็นอะไรฮะ ไม่ใช่ลบเจ็ด <laughs> มั่วแล้ว ต้องเป็น อ่า string len ลบด้วย i ครับ i แรกเป็น สอง string len เนี่ยเป็น สาม เพราะนั้น string len ต้องลบหนึ่งนะ พอเข้าใจไหมฮะ อ่ะ เอาใหม่ อ่ะ โอเค expo ถูกแล้วนะครับ expo นี่คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง ตามวิธีการคำนวณของเรานะ อ่ะ งั้นสรุปว่าผม print total นี่มันต้องได้เท่าไหร่ได้ สาม นะครับ อ่ะ ดูสิ ได้ ห้า เหรอ ห้า หรือ สาม วะ <laughs> เอ่อ หนึ่ง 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 นี่มันคำนวณยังไงนะ เดี๋ยวนะ เอ่อ convert binary to decimal ครับ ผม อันนี้ได้ ห้า จาก binary to decimal นะฮะ ที่เขาให้ใส่ดูเราลองคำนวณดู หนึ่ง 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 นะ convert จึ๊บ ได้ เจ็ด นะครับ แต่ว่าที่ผมคำนวณตรงนี้มันได้ ห้า ใช่ไหม บางอย่างมันผิดพลาดไป เออ จะดูทั้ง หรือมันผิดที่ inval ป่าวะ ต้องลองปริ้นดูอีกแหละ อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะ หรือว่าผมต้องใส่วงเล็บตรงนี้ อ่า เอาใหม่ มันได้ เจ็ด นะครับ เออ เดี๋ยวนะ expo ผมถูกไหม expo คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง ถูกต้อง แล้ว total ล่ะ เป็นเท่าไหร่ ลองเช็คนะครับว่า total มันวิ่งยังไงนะครับ โอเค total เป็น สอง ห้า ห้า โอเค แสดงว่าตรงนี้ผิดพลาดแล้วนะครับ เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ครับ เดี๋ยวเราจะลองดูซิว่าฟังก์ชัน inval เนี่ยมันมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่านะครับ อ่ะ ดูซิเกิดอะไรขึ้น int value ได้ หนึ่ง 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 ถูกต้องแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าผมลองเปลี่ยนจากตรงนี้เป็น หนึ่งศูนย์หนึ่ง ดู อ่า มันถูกแล้วนะ เพราะ int val ไม่ได้ผิดนะครับ หรือ expo exponential เหรอ เดี๋ยวนะ ถ้าผมเช็คว่า สอง ยกกำลัง expo ได้เท่าไหร่นะครับ ลองได้ สองร้อยสามสิบ ฮะ ไม่ใช่ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน พี เอช พี exponential อ๋อ ใช้คำสั่ง pow เอาใหม่ ตรงนี้เป็น pow ด้วย base base ก็คือ สอง expo ลองพิมพ์ดูซิว่ามันจะถูกไหมนะครับ โอเค เอาใหม่ที่ หนึ่ง สอง สี่ อ่า โอเค ตัวเลขทุกอย่างถูกต้องแล้วนะครับ เพราะงั้นผลลัพธ์จะต้องถูกแน่นอนฮะ ก็คือได้ เจ็ด โอเค แสดงว่าตัวการยกกำลังของ พี เอช พี เนี่ย มันต้องใช้ฟังก์ชัน pow นะฮะ อ่ะ ลองเปลี่ยนดูซิ ลองเป็นอย่างนี้ดูนะ แล้วลองรันดู สี่เจ็ดสาม สี่เจ็ดสาม นะครับ เอ่อ binary ดูซิว่าอันนี้ได้ สี่เจ็ดสาม หรือเปล่า convert สี่เจ็ดสาม โอเคครับ สำหรับโจทย์ข้อนี้ก็ตามนี้เลยครับผม เดี๋ยวผมลบอันนี้ออกก่อน อืม ก็ได้มาแล้วนะครับว่าการแปลงจากเลขฐานสองเป็นเลขฐานสิบนะฮะ เราก็ทำแบบนี้ครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับ เดี๋ยวเรามาเจอโจทย์ข้อต่อไปในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ